สนับสนุนการทำข่าวโดยเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคให้มากกว่าเงินฝากโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นายประวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง พันตำรวจเอกต่อพงษ์ ตันตะวานิช ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดระดมกวาดล้างอาชญากรรมอย่างน้อยเดือนละ สิบ วัน อย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อกวดขันการจับกุมกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ปิดล้อมตรวจค้นสถานที่เสี่ยง แหล่งมั่วสุม แหล่งอบายมุข ซึ่งเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรม สร้างความปลอดภัยในชีวิต สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และความอุ่นใจให้แก่ประชาชน โดยตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นระยะเวลา สิบ วัน และได้มีการกำหนดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างสรรพกำลังพร้อมกันทุกหน่วยงานในครั้งนี้ ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน สนับสนุน